สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โอเคผมเหมือนจะมีตู้ใหม่มาผมตัวใหม่ด้วยนะฮะเป็นไวรัสนี้ชุดที่2นะผม X Drake นะผมร่างไฮบริดนะผม ก็ เป็นตัว step นะฮะ ทำไมไม่มาเป็นตัว legend นะผมโอเคมาสุ่มให้ดูกันดีกว่าผมสัก500เพชรนะฮะแค่นี้ก่อนละกันนะผมอีกไม่กี่วันแล้วนะผมจะวันที่19แล้วนะฮะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไรจะมากันแน่นะผมเหลือเพชรไว้ก่อนโอ้โห ตัวแรกเลยเหรอโอ้โห แหมผมนี่ถูกโฉลกกับสีฟ้าเหลือเกิน เรียบร้อยผม X Drake แตกเรียบร้อยผมตัวแรกเลยนะฮะ สุดจัดเลยนะผม ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเลยนะผม มาขอไม่เยอะๆเลยนะ โอเคกล่องทอง skip โอ้โหสเน็กแมนนะผม สตีสาวการันตี4ดาว1ตัวลุยฮะ ขอเยอะๆเลยสักเวล90เวล100ได้ยิ่งดี สายโล่โอ้โหมิสเตอร์ทรี โอเค step 4การันตี4ดาวจะมาไหม สุ่มแค่2รอบเท่านั้นนะผมประหยัดเพชรเอาไว้นะฮะ สายวิ่ง ยาซบโอ้ถามจริง โอเค กดต่อ น่าจะเหลือสัก 2,000 เพชรไว้สุ่มตัวใหม่อยู่นะผมโอ้ยสวยอ๋อการันตีโถเอ้ย อ๋อรอบที่2เลยนี่หว่ารอบที่2 step 1นะผมเมื่อกี้ step 5นะผมการันตี X Drake นะฮะ โอ้โหดีใจเก้อเลยทีนี้ ได้มา2ตัวแล้วผมขาดอีกตัวเดียวแล้วจะไม่80แล้วนะฮะ มา ไม่มาวะ ก็ทุกคนอย่าเพิ่งสุ่มนะผม X Drake ถึงจะเท่หรือว่า skill ดูง่ายขนาดไหนก็อย่าเพิ่งสุ่มนะผมเก็บไว้ก่อนนะฮะ ใส่วิ่งโอ้ยโอ้โห2ตัวเรียบร้อยนะผมเวล85แล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม เรียบร้อย X Drake เวล85โอ้การันตีเวล90พระเจ้ามา2ตัวโอ้โห อีกตัวเป็นน้อง น้องไอติม Golden Week ด้วยนะครับผม โอ้โห สีฟ้านี่มันถูกโฉลกจริง โอเคการันตีแล้ว เรียบร้อยผม X Drake เวล90นะครับผม แม่ สุดจัดเลยนะผม ก็ทุกคนอย่าเพิ่งสุ่ม X Drake ผมมาดูคลิปผมสุ่มก็ <laughs> น่าจะแบบหายอยากได้อยู่นะผมโอเคผมใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างได้เลยนะฮะวันนี้เนี่ยผมตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ